จากไปไม่ทันได้ลา 7 คนดังในวงการบันเทิงไทยที่จากไปในช่วงต้นปี 65 เรียกได้ว่าเป็นต้นปีแห่งการสูญเสียเลยก็ว่าได้ทำเอาเหล่าแฟนคลับและเพื่อนร่วมวงการมากมายต่างพากันเสียใจและร่วมไว้อาลัยให้กันมาก จะมีใครบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 7 นุกซี่อัญญพัฒน์เป็นข่าวเศร้าล่าสุดเลยก็ว่าได้เมื่อนักร้องนักแสดงอย่างปูแบ็คเฮดได้โพสต์ข้อความอาลัยแฟนสาวอย่างนุกซี่อัญญพัฒน์ที่เธอได้จากไปด้วยโรคมะเร็งโดยเธอนั้นต่อสู้กับโรคนี้มานานที่ผ่านมาการรักษาก็ผ่านไปได้ด้วยดีและมีกำลังใจที่สำคัญอย่างปูแบ็คเฮดคอยดูแลอยู่ข้างๆและให้กำลังใจมาโดยตลอดจนเป็นเรื่องราวที่ประทับใจใครหลายๆคนเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้นุกซี่ได้เจอกับรักแท้แต่ต่อมาก็กลายเป็นข่าวช็อกอยู่ไม่น้อยเมื่อช่วงดึกวันที่ 26 มีนาคมปูได้ออกมาโพสต์ข้อความอาลัยแฟนสาวเป็นข่าวที่หลายๆคนนั้นเสียใจกันหนักมากและเข้าไปให้กำลังใจปูกันมากมายในตอนนี้ อันดับที่ 6 สอนเพชรสอนสุพรรณเริ่มต้นปี 65 ผ่านไปได้แค่ 8 วัน วงการเพลงลูกทุ่งไทยก็ต้องสูญเสียปูชนียบุคคล อย่างสอนเพชรเพชรสุพรรณนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเจ้าของฉายาหนุ่มนาเสียงเด็ดที่จากไปอย่างสงบในวัย 73 ปีในช่วงดึกของวันที่ 8 มกราคมท่ามกลางความเศร้าของครอบครัวเพื่อนพ้องในวงการรวมถึงแฟนคลับทั่วประเทศโดยชื่อและเสียงเพลงของเขานั้นจะตาตึงใจอยู่ในใจคนลูกทุ่งตลอดกาล อันดับที่ 5 ไวยพจน์เพชรสุพรรณ วงการเพลงลูกทุ่งยังคงเศร้ากันอย่างต่อเนื่องเมื่อศิลปินลูกทุ่งระดับตำนานอย่างไวยพจน์ผู้ที่มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์จนได้รับฉายาว่าเป็นราชาเพลงแหล่ได้จากไปอย่างสงบในวัย 79 ปีในวันที่ 12 มกราคมเรื่องดังกล่าวสร้างความเสียใจให้แก่คนในครอบครัวและแฟนคลับเป็นอย่างมากเพราะเป็นการสูญเสียขุนพลเพลงลูกทุ่งจังหวัดสุพรรณบุรีไปถึง2คนติดต่อกันสร้างความเสียใจให้แก่วงการลูกทุ่งเป็นอย่างมากเลยทีเดียว อันดับที่ 4 อาต้อยเศรษฐาเริ่มต้นเดือนกุมภาพันธ์ก็สร้างความสูญเสียบุคลากรอันทรงคุณค่าไปอีกรายนั่นคือศิลปินแห่งชาติมากฝีมืออย่างอาต้อยที่ได้จากไปอย่างสงบในวัย 77 ปีหลังจากรักษาตัวด้วยโรคมะเร็งมาเนิ่นนานจากผลการทำคีโมนั้นทำให้อาต้อยมีร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรงจนสุดท้ายร่างกายนั้นก็ยืนไม่ไหวได้จากไปอย่างสงบเป็นอีกหนึ่งความเสียใจของแฟนคลับทั้งประเทศกันเลยทีเดียว อันดับที่ 3 แตงโมนิดา เป็นความเศร้ากันอย่างต่อเนื่องที่กลายเป็นกระแสยืดเยื้อกันอย่างไม่หยุด ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ทำเอาคนทั้งประเทศตกใจและเสียใจกันหนักมากสำหรับการสูญเสียครั้งใหญ่และการจากไปแบบไม่ทันเตรียมใจของคนในวงการบันเทิงไทยอย่างนักแสดงสาวแตงโมนิดาหรือแตงโมภัทรธิดาในวัย 37 ปีหลังจากเกิดเหตุการณ์พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ โดยการจากไปในครั้งนี้สร้างความเศร้าเสียใจของคนในครอบครัวเป็นอย่างมากรวมถึงเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงไทยและประชาชนทั่วประเทศต่างเข้ามาแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้กันเป็นจำนวนมากซึ่งแม้ปัจจุบันจะยังหาสาเหตุการจากไปครั้งนี้ไม่ได้อย่างแน่ชัดทำให้กลายเป็นคดีที่หลายคนต่างให้ความสนใจเพราะถือว่าเป็นข่าวการจากไปครั้งยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิงไทยเลยทีเดียว อันดับที่ 2 สรพงษ์ชาตรีในขณะที่ประชาชนกำลังเสียใจกับการจากไปของแตงโมได้ไม่นานวันที่ 10 มีนาคมก็ได้เกิดเหตุการณ์ข่าวเศร้าครั้งใหญ่แห่งวงการบันเทิงไทยอีกรอบเมื่ออดีตพระเอกระดับตำนานและศิลปินแห่งชาติสาขาการแสดงอย่างสรพงษ์ชาตรีได้จากไปในวัย 73 ปีเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 10 มีนาคมซึ่งการจากไปของสรพงษ์นั้นก็สร้างความเสียใจให้กับหลายๆคนมากเช่นเดียวกันเพราะเขานั้นได้ฝากผลงานเอาไว้มากมายเป็นอดีตพระเอกมากฝีมือที่หลายๆคนนั้นจดจำและตาตึงใจกันมากมายเลยทีเดียว อันดับที่ 1 บีมประภังกร หลังจากกำลังหายจากอาการเศร้าของข่าวในวงการบันเทิงมาได้ไม่นานนั้น ก็มีเรื่องราวให้เสียใจกันอย่างต่อเนื่องอีกครั้ง เมื่อนักแสดงหนุ่มมากความสามารถที่กำลังเป็นนักแสดงดาวรุ่งอนาคตไกลอย่างบีมประภังกร ได้จากไปโดยไม่ทันล่ำลาเมื่อวันที่ 23 มีนาคม โดยข่าวนั้นแจ้งเกิดมาจากการเป็นนักแสดงซีรีส์น้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ แต่มาโด่งดังและเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นจากเรื่องเคว้ง ซึ่งเร็วๆนี้เจ้าตัวก็กำลังมีผลงานระดับโลกที่ร่วมแสดง limited series ปฏิบัติการกู้ชีพถ้ำหลวงที่รับบทเป็นโค้ชเอก แต่เจ้าตัวนั้นกลับจากไปก่อนยังไม่ทันได้เห็นผลงานการแสดงของตัวเองในครั้งนี้ ที่เจ้าตัวตอนมีชีวิตอยู่บอกเลยว่าภูมิใจเป็นอย่างมาก เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่จากไปอย่างน่าเสียดาย และครอบครัวเพื่อนพี่น้องในวงการรวมถึงแฟนคลับ ต่างก็แสดงความเสียใจในครั้งนี้กันเป็นจำนวนมาก